เปิดตาทำ damage ได้ หลอดไม่ต้องทำแล้วมั้ง damage อะ
เฮ้ยต้องทำต้องทำ เปิดตาโอเค
เผลอๆลูกร้องอะเกมนี้ Maloch ทำ damage เองหมด
ใจเย็นนะต้องต้องพึ่งทีมด้วยจังหวะนี้เฮ้ยจะมีเซเนียลอยู่สบาย หนึ่งทีก็เลยมอทอสอดีตเก่า เฮ้ยอะไรแรดอะไรอะอะไรอะอะไรอะแรด มาตรงมาต่อยเขากำลังตีนอยู่นะ อุ้ย โอ้โหยังจะต่อยโดนอีก รอรอมีล็อกขาเขานะ เอาคุณพระทำไมเมดไม่เวลสอง
นี่หายไปตัวหนึ่ง
ใช่แล้ว ขอขอขอเอาปวนนะ อืมโยกไปไกลจัดถอยก่อนก็ได้ ลาวิวต้องโดนวะเอาจริง เฮ้ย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  อ้าวจัด ป่าลงล่าง โหเซเนียลเจอกับฟอเรนติโน จะไปเล่นยังไงวะนะ
ทำอะไรได้
รอก่อนรอก่อน วิซีเชียมา รอเวลสี่ก่อนเดี๋ยวเจอกัน อุ้ยสกินคุดแล้วเวลสี่แล้วมีคนเข้าหลังนะเอาไงก่อนดีวะเนี่ย ได้ได้ได้ คนไหวหรือเปล่านะ โอ้ย แต่เนี่ยน่าจะเอาสุดอุ้ยไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า กำลังไปรับกำลังไปรับ
ตายตายไงก็ตาย
ตายนะ ตายตายตาย
เต้ยวับใส่เต้ย
ไม่มีอะ
ฆ่าให้ตายนะวับใส่วับใส่วับใส่
เอสุ
เออ
<laughs>
มึงบังอาจนะมึงบังอาจนะ
โหแต่ยื้อไว้นานมากดีอันติมาพอดีอะ เดี๋ยวสุ่มมาเก็บงานให้แม่ง ไปช่วยเซเนียลดีไหมเนี่ย ยิ่งไม่ชอบฟอร์เรนอยู่ด้วย สองบัฟเลยเปล่าเฮ้ยมาอีกอะไอ้ก้อนเนื้อนี่มาอีกอะ เรียบร้อย อ้าวไม่พอ
โอ้โหทีเดียวเออสวย
สวยสวยเอ้ยเอสุจริงใจปะเนี่ย
เออ
อะไรมาลงมาหลับอะไรอ่ะเอออะไรอ่ะเอออะไรอ่ะเขามีเปิดตาน้อง
เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังมานะเอาล็อกขาไหมมีล็อกขาไหมโอ้ยรอดนะรอดนะรอดนะตายนะตัวเนี้ย สวย
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง อานิมัวเนี่ย
ร้อย กินนิ่ม
อุ้ยเกมนี้ เกมนี้เอลสุ ได้อยู่มีการยิงปกติ ซูมไหมช็อตนี้ซูมไหมเพื่อนโอ้ไม่ซูม เอาแรดมานี่ว่า โอ้โหอันนี้ต้องถอยแล้วนะ หรือว่าเซเนียลจะมายังไง ขอกลับก่อนนะ อุ้ย เอาแล้วบอนนี่ มันไปขโมยล็อกขาอันเลนมาปะวะบอนนี่เนี่ย
อืม skill ไอ้ skill ล็อกขาแม่งน่ารำคาญ
จริง มันไม่ใช่สตันมันเหมือนแบบมันยังไงบอกไม่ถูกอ่ะ มันเหมือนอยู่นิ่งๆไปเลยไม่ใช่มันยังไงไม่รู้อ่ะ
อืม เหมือนโดนตึงไป
ใช่
อ่าเรียบร้อย
มาเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเหมือนกัน
เรียบร้อยเรียบร้อยเลย ซีเทียไหนดูดิแอบหลับปะวะ อูซีเนียลลงโหต้องเล่นละ
เกินไป
ยังไงเราดุกันอย่างนั้นเลยนะ
ไปนะ
อ้าวหมดเลยช็อตนี้อะไรวะนะ เว้ยแต่อย่าลืมนะเราไม่ได้ป้อมกันเลยนะ ต้นไหวหรือเปล่าตัวนี้ อุ้ยมีการฟิกยกเฮ้ย
อุ้ยโอ้โหทำไมขึ้นขนาดนั้น ก็เล่นไกล
เรียบร้อยโดนโดน โดน อะไรวะนะลุกยังไง เอาเปล่า เซมีโดดไหมเซสองวิมีโดด กลับก่อนได้ไหม แต่เรายังไม่ได้ป้อมเลยอะตอนเนี้ย
ตัวอะไร นี่มันเอามังกรอยู่ปะเนี่ย
เออตีตีตัวเล็กอยู่ เฮ้ยเทียนี่ยังไงเนี่ยหึ อุ้ยโอ้โหแลกเลือดด้วย เรียบร้อยสองที
ร้อย ไม่ทันได้แรกเลย
ไม่แลกไปแล้ว
Maloch ไอดีเตอร์นี่มัน buff damage ปะวะ
ไม่รู้ <laughs> ทำไมอะ
ทำไมเวลาเห็นคนอื่นเล่นหรือว่าเล่นเองเงี้ยมันไม่เห็นได้ขนาดนี้เลยวะ
ไม่แบบมันแก่นแท้แล้วไงโหเล่นกันตั้ง ไหนอะตั้งแต่เข้ามาแล้วชอบเล่นมากเลยตอนเนี้ย
เกือบสองพันตาแล้วนะ
จริงโหถ้าไม่หยุดเล่นนี่ มีห้าพันนะ
เออ นี่อะไรเนี่ยหลอดอะไร
เหวอนะเหวอนะ
โอ้ยหลอดอะไร
โอ้ยลุกหน้าสั้นเลย
สะดุ้งเลยอ่ะปักเข้าไปทีอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเราเอาจบเลยไหมล่ะเฮ้ยมีคนเข้าหลังนะ เอาแม่งรอดด้วยอะไรวะน่า เอาบนก่อนไหม เอาเพื่อนเล่นเหรอ
เฮ้ย มันไม่ถอยแล้ว
ตายแล้ว เราเพิ่งจบก็ได้นะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง แล้วเราเป็นอะไรกันอะ อาการนี้เราเป็นอะไรกันอะ <laughs> เล่นต่อได้ไหมเนี่ย
เออแพ้แล้ว
จริงระวังเราอยู่นะเลดเกมระวังนะ
อ่าเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยอ่าไม่ยอมจบเรียบร้อย อ่าเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวสู้ ยิงเออ เดี๋ยวสู้ยิงไปยิงเอายิงตกทำไมล่ะเพื่อน
<laughs> จะเด้งทำไมวะ
เออ
ไม่โดนอีก
โอ้แต่เราแม่งสายกลางตลอดนะ เราต้องบอกท่านผู้ชมก่อนครับตอนนี้ก็มารีวิว skin นะอาจจะเล่น สนุกสนุกนะครับผมเดี๋ยวแม่งโดนด่าอีก
เล่นใครเครียดเล่นใครเครียด
เออ
อ่ะเรียบร้อย
โหไม่เครียดอันนี้เครียดแล้วนะ อันนี้เครียดแล้วนะคลายเครียดอันนี้เครียดแล้วนะ เฮ้ยแต่เราต้องชนะเนี่ย มีล็อกขาไหม
โอ้โหสตันอย่างนาน
โอ้โหนี่ถ้าไม่ออกรองเท้าใต้ซีซีนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
จริง
นานไป
นานเกิน
แรดอยู่ข้างบน คานแรด ไปไหนเราก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้า
มามามา เอารู้เนี่ย ตายปะ เอาตาย ลาวิวตายเอาลาวิวฟิก เดินหนีก็หมดเลยวะ เงี้ยวเล่นให้ สวย พอเล่นติตู่มา หมด เรียบร้อย <laughs> เกือบแพ้นะประเด็นน่ะ
หวานเจี๊ยบ
โอเค
ติดเล่นไงเพื่อนติดเล่น
เออติดเล่นเป็นนิดนึง โอ้แต่ไวเนี่ย ประมาณกี่นาทีอ่ะสิบกว่านาที โหเกมนี้ลูกแบบโหแรงมาก
แรงเกิน
โหถ้ามี skin นั้นน่าจะแรงกว่านี้ไอ้ skin ที่มาใส่หน้ากาก
สกินเท่อะ
เออ